พราหมณ์บัณฑิตพยากรณ์พระลักษณะ ชนชาวนครทั้งสอง ได้พาพระมหาบุรุษไปยังกรุงกบิลพัสดุ์ในวันนั้นนั่นแล หมู่ทวยเทพในชั้นดาวดึงส์ร่าเริงยินดีว่า พระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช อุบัติแล้วในนครกบิลพัสดุ์ พระราชกุมารนี้จักประทับนั่งณโคนโพธิพฤกษ์แล้วจักเป็นพระพุทธเจ้า สมัยนั้น ดาบสชื่อกาลเทวิน ผู้ได้สมาบัติแปด เป็นผู้คุ้นเคยกับราชสกุลของพระเจ้าสุทโธทนะ ทราบข่าวจากเทพชั้นดาวดึงส์ว่า พระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะประสูติแล้ว ทราบว่าโอรสพระองค์นั้นจักประทับนั่งที่โพธิมันทสถาน แล้วจักเป็นพระพุทธเจ้า ประกาศพระธรรมจักร ดาบสจึงลงจากเทวโลก เข้าไปยังพระราชนิเวศ กราบทูลว่า ข้าแต่มหาบพิตร ได้ยินว่าพระราชโอรสของพระองค์ประสูติแล้ว อาตมาภาพอยากเห็นพระราชบุตรนั้น พระราชาจึงมีรับสั่งให้พาพระราชกุมารผู้ประดับตกแต่งมาแล้ว ทรงอุ้มไปเพื่อให้นมัสการพระดาบส แต่พระบาทของพระมหาบุรุษกลับไปประดิษฐานอยู่บนชฎาของดาบส จริงอยู่บุคคลอื่นที่ชื่อว่าพระมหาสัตว์จะพึงไหว้โดยอัตภาพนั้นย่อมไม่มี ถ้าผู้ไม่รู้อาจจะพึงวางศีรษะของพระโพธิสัตว์ลงแทบบาทมูลของพระดาบส ก็ถ้าหากทำเช่นนั้น ศีรษะของพระดาบสนั้นจะแตกออกเป็นเจ็ดเสียง พระดาบสคิดว่าเราไม่ควรจะทำตนของเราให้พินาศ จึงลุกจากอาสนะ ประคองอัญชลีต่อพระโพธิสัตว์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นเหตุอัศจรรย์นั้น จึงทรงไหว้โอรสของพระองค์ ดาบสกาลเทวิน เห็นลักษณะสมบัติของพระโพธิสัตว์ ก็ทราบด้วยอนาคตังสญาณว่า พระโอรสนี้ จักได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย พระราชบุตรนี้เป็นอัจฉริยบุรุษ ต่อแต่นั้น พระประยูรญาติทั้งหลาย คิดว่า ในวันที่ห้า พวกเราจักโสรส สงเศียรเกล้าของพระโพธิสัตว์ แล้วเฉลิมพระนามแด่พระองค์ดังนี้แล้ว ฉาบทาพระราชมณเฑียร ด้วยคันธชาติสี่ชนิด ให้โปรยดอกไม้ที่มีข้าวตอกเป็นที่ห้า ให้หุงข้าวมธุปายาสล้วนๆ นิมนต์พราหมณ์หนึ่งร้อยแปดผู้จบไตรเพท ให้นั่งในพระราชมณเฑียร ให้พราหมณ์เหล่านั้น บริโภคมธุปายาส และโภชนะอย่างดี ถวายสักการะมากมาย แล้วให้พราหมณ์บัณฑิตแปดท่าน มีรามพราหมณ์เป็นต้น เป็นผู้ตรวจดูพระลักษณะของมหาบุรุษ บรรดาพราหมณ์บัณฑิตเหล่านั้น เจ็ดท่าน พยากรณ์เป็นสองส่วนว่า ผู้ประกอบด้วยลักษณะเหล่านี้ เมื่ออยู่ครองฆราวาสวิสัย จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อผนวชจักได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่พราหมณ์ชื่อโกณฑัญญะ ซึ่งมีอายุน้อยกว่าพราหมณ์เหล่านั้น ทุกคน ได้พยากรณ์เป็นส่วนเดียวว่า ท่านผู้นี้ ไม่มีเหตุที่จะดำรงอยู่ในฆราวาสวิสัย จักเป็นพระพุทธเจ้า ผู้ทรงปราศจากกิเลส โดยส่วนเดียวเท่านั้น ครั้งนั้น พระประยูรญาติ เมื่อถามพระนามของพระโพธิสัตว์นั้น จึงเฉลิมพระนามว่า สิทธัตถะ เพราะทรงทำความสำเร็จแก่โลกทั้งปวง พระราชาทรงสดับคำของพราหมณ์บัณฑิตเหล่านั้นแล้ว ตรัสถามว่า บุตรของเราเห็นอะไรจึงจะผนวช พราหมณ์เหล่านั้นทูลว่า เห็นนิมิตสี่ คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช พระราชาจึงตรัสสั่งอำมาตย์ทั้งหลายว่า จำเดิมแต่นี้ไป พวกท่านจงอย่าให้นิมิตเหล่านั้น เข้าไปในสำนักแห่งบุตรของเรา เราไม่ต้องการให้บุตรของเราเป็นพระพุทธเจ้า เราต้องการเห็นบุตรของเราครอบครองราชสมบัติจักรพรรดิ ปกครองทวีปใหญ่ทั้งสี่ ซึ่งมีทวีปเล็กสองหมื่นเป็นบริวาร ห้อมล้อมด้วยบริษัทอันมีปริมณฑลสามสิบหกโยชน์ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว ทรงมีรับสั่งให้วางอารักขาไว้ในที่ทุกๆขาวุธ ในทิศทั้งสี่ เพื่อจะห้ามมิให้บริษัทสี่ มีคนแก่เป็นต้น เข้ามาปรากฏในสายตาของพระกุมาร พราหมณ์เหล่านั้น เมื่อกลับถึงเรือนของตนแล้ว ต่างพากันเรียกบุตรมาสั่งว่า นี่พ่อทั้งหลาย พวกเราแก่แล้ว จะทันได้เห็นพระราชบุตรของพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณหรือไม่ ก็ไม่รู้ ฉะนั้น เมื่อพระราชกุมารนี้ทรงผนวช บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว พวกเจ้าพึงบวชในศาสนาของพระองค์เถิด พราหมณ์แม้ทั้งเจ็ดคนเหล่านั้น ดำรงอยู่ตราบเท่าอายุขัย ก็ตายไปตามยถากรรม โกณฑัญญมานพเท่านั้น ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพระมหาสัตว์เติบโตเจริญวัยขึ้นแล้ว บุตรพราหมณ์เหล่านั้นได้ทราบว่า พระมหาบุรุษทรงผนวชแล้ว โกณฑัญญพราหมณ์จึงได้กล่าวชักชวนบุตรของพราหมณ์เหล่านั้น ให้บวชตามคำสั่งของบิดาพวกเขาเหล่านั้น สามคนไม่บวช ที่เหลือสี่คนบวชตามพระมหาบุรุษ โดยตั้งให้โกณฑัญญพราหมณ์เป็นหัวหน้า พราหมณ์ทั้งห้าคนนั้นจึงมีชื่อว่าพระปัญจวัคคีย์ ครั้งนั้น ตระกูลพระประยูรญาติ แปดหมื่นตระกูล ประชุมกันในมงคลสถาน พระญาติแต่ละตระกูลก็ทูลปฏิญญา ถวายโอรสตระกูลละองค์ ด้วยคิดว่าถ้าพระสิทธัตถกุมารนี้จักเป็นพระพุทธเจ้า ก็จักมีขัตติยสมณะคอยแวดล้อมจาริกไปด้วย แต่ถ้ากุมารนี้จักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็จักมีขัตติยกุมารคอยแวดล้อมตามเสด็จไป ฝ่ายพระนางเจ้ามายาผู้เป็นพระมารดา พอประสูติพระราชโอรสแล้วได้เจ็ดวัน ก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุทโธทนะจึงทรงมอบพระราชโอรสนั้น ให้พระนางประชาบดีโคตมีดูแลต่อมา